โอเคนะครับ ก็กล่าวสวัสดีคนด้วยครับวันนี้นะผมก็จะมาแจกโบสคริปต์เวอร์ชันอะไรห้าสองนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการ get key นะครับ อย่างแรกครับ ให้กดไปที่ get key นะครับ นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะนี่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 ให้มองมาตรงนี้นะครับตรงนี้กดไปนะครับ กดไป กดไปปุ๊บ มันจะไปเจอแน่ นี่ หน้านี้นะครับ มันก็ต้องรอห้าวิ หรือไม่รู้กี่วิ แล้วก็กด go to key Steam สองนะครับ ถ้าเกิดไป นี่อย่างเช่นหน้านี้ นี้แอป Lazada ก็ปิดไป แล้วก็กดใหม่ครับ กด go to Steam สองใหม่ จากนั้นก็ กิน Lazada เหมือนเดิม แล้วก็กดใหม่ครั้งหนึ่ง จนถึงหน้าลิงก์ V ท้ายนะ แล้วมันก็จะมีคำว่า continue to key Steam สองนะครับ แล้วกดรอแป๊บหนึ่งนะครับ เกิดมานี่งั้นกด free ad นะครับ กด free ad ไปเสร็จปุ๊บก็นี่ก็รอนะครับ นี่รอนะครับ รอห้าวิ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ go to key Steam สามนะครับ กดเข้าไป เกิดขึ้นหน้า Lazada ก็ปิดเหมือนเดิมครับ
ใจเลยหลังจากที่ลูกชาย หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองสร้างบ้านกำลังจะขึ้นบ้านใหม่
ให้ให้ไปถึงเออ Lazada
ไปชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ริมทาง
นะครับก็มาถึงนี้แล้วงั้นก็เหมือนเดิมครับคำคำก็ อันนี้ก็รอมันแป๊บหนึ่งครับครับ มันก็จะบอก key Steam สามนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ กด free ad ครับ กดไป กดแล้วก็รอ รอ รอปุ๊บ ก็รอห้าวิเหมือนเดิม
ชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมทำใจรับไม่ได้
Last key นะครับ go to the last key Steam
ลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายรถกระบะบริเวณจุดกลับ
Lazada อีกแล้ว Lazada มันเป็นอะไรกับ Lazada เนี่ย เนี่ย Lazada มาตลอดเลย ไม่มี Shopee บ้างเหรอ เออ มาแล้ว นี่ก็มาแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กด ไม่สิ กดเหมือนเดิม free ad with ads นะครับ หรือโฆษณานั่นแหละ แล้วจากนั้น แต่ขั้นตอนสุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่ากดไปแล้วต้องมากดตรงนี้นะครับ นี่นี่ อย่างแรกต้องกดว่า discover นะครับ infinite กดกดตรงชื่อตรงนี้นะ กดตรงไหนก็ได้นะที่เป็นชื่อ แล้วกดกากบาทครับ กดกากบาท รอหนึ่งวินะครับ หรือบางคนก็รอประมาณกี่วิก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็กดกากบาทครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็กด continue to last key stream นะครับ โอเคนะครับมา มันจะมาได้นี้ใช่ไหม Welcome to Key Stream สองจุดศูนย์ you now enter for the next ยี่สิบสี่ ชั่วโมง enjoy หมายว่ามันต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ใครนะครับที่ไม่อยากรอนะครับ คือ เนี่ยครับ กดปิดหน้านี้ไปเลยครับ กดปิดหน้านี้ไปเลย เข้าไป Roblox ครับ เข้าไป Roblox แล้วก็รอแป๊บนึง แล้วกด submit เลยครับ submit แล้วก็รอ แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละก็เป็นวิธี อันนี้เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีที่อยากเล่นแบบรวดเร็วนะครับ นี่ นี่ก็โปรมาแล้วนะครับ อืม ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย